ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 4 วันนี้ ระวัง รวยล้นบัญชี โชคเปิดรับปีใหม่ เงินเข้าหลักแสน จะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การเงินของคุณนั้น ถือว่าหากคุณยิ่งขยันและทำตามหน้าที่ของคุณ จะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ซึ่งในเวลาเดียวกัน ต้องเข้าใจในนิสัยธรรมชาติของตัวเอง ว่าเวลาเราหาเงินอะไรมาได้ เราก็จะมีความสุขกับการใช้เงินเหมือนกัน นั่นแปลว่าคุณจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดี คุณจะต้องนำเงินที่ได้มา และมีโอกาสก็ต้องเก็บออมเอาไว้ด้วย มิฉะนั้นอาจจะเกิดผลเสียในอนาคตได้ นอกเหนือจากนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะสามารถหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ เงินเข้าเรื่อยๆ รายจ่ายเริ่มลดน้อยลงแล้ว หลังจากนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายทาง เงินแสนเงินล้านจะมาหมุนเวียนอยู่ตรงหน้า บอกเลยว่ายิ่งขยัน ยิ่งรวย และนอกเหนือจากนี้การวางแผนการเงินที่รัดกุมมากกว่าช่วงที่ผ่านมา จะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้านในบัญชี 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนวันนี้อาจจะหมดเงินไปกับความสุข แต่อย่ากังวลใจ เพราะหลังจากนี้งานของคุณจะรุ่งโรจน์เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง สิ่งใดที่คุณคิดหรือวางแผนเอาไว้ จะสำเร็จดี ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวยังมีโอกาสที่เงินจะไหลเวียนเข้าเรื่อยๆ มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านเป็นว่าเล่น แถมคนรักหรือครอบครัวจะเป็นสายเปย์สามารถอยากได้อะไรก็ได้ดั่งใจ เรียกได้ว่าโชคลาภลอยเข้ามาเต็มๆ หลังจากนี้มีแววจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่อีกด้วย 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ การเงินของคุณถือว่ามาดีมาก มีความมั่นคงมาก สามารถจัดระเบียบค่าใช้จ่ายตนเองได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้อยู่บ้าง ดังนั้นคุณต้องหาเงินก้อนใหม่มาแทนที่ ตลอดทั้งปีนี้อย่ากังวลใจ เพราะคุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนอยู่เป็นประจำ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะมีโอกาสได้ร่วมลงทุนกับเพื่อน บอกเลยว่าเงินของคุณจะสะพัดมากยิ่งขึ้น มีโชคลาภลอยเข้ามา ซึ่งโชคจะเกิดจากการเงิน เช่น โบนัสการขยับขยายตำแหน่ง หรือภาระหน้าที่ที่มากขึ้น ซึ่งจะมาพร้อมกับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด เป็นปีที่ดีของคุณเลยก็ว่าได้ เงินแสนเงินล้านจะหมุนเวียนมาในบัญชีอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ การเงินดี เพราะว่ามาจากความขยัน บวกกับความรับผิดชอบส่วนตัวที่คุณมี จะสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ จริงๆ คุณจะมีโอกาสใหม่เข้ามาแทนที่ การงาน การลงทุนอะไรของคุณต่างๆ จะดีขึ้นมากๆ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์จะนำไปต่อยอดสู่การมีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของคุณที่จะสามารถมีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับบางท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ยิ่งทำได้ก็จะยิ่งได้มากยิ่งขึ้น หรือคนขยันยิ่งได้มาก โอกาสทางการเงินมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จะได้รับชื่อเสียงและผลงานของคุณ ซึ่งลูกค้าจะมากหน้าหลากตา ทำให้มาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย เงินแสนเงินล้านหมุนเวียนเข้ากระเป๋ารัวๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ